島生食歓迎煮るとき炊くとき炒めるときの三段活用。みんな入ろうパクチー条約。仲良くやろうよスイーツ同盟。止まらないぜ、やめられないぜナチュラルボーン。
ได้ยินไหมคะผักชีผักชีเนี่ยแหละค่ะก็คือเรียกผักชีทับศัพท์เป็นภาษาไทยไปเลยนะคะจนเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในหมู่คนญี่ปุ่นแล้วก็ถ้าได้ยินไม่ชัดไม่เป็นไรค่ะมีคำบรรยายภาษาไทยแปลบทเพลงชื่นชมผักชีออกมาได้อีกด้วย นี่ก็เป็นเพลงผักชี Heaven นะคะของวงบอยแบนด์ไอดอลอย่าง Tenjin Actor ค่ะที่แสดงออกอย่างชัดเจนนะว่าชอบผักชีของไทยเอามากๆจนเป็นที่ฮือฮาบนโลกออนไลน์ชาวไทยในหลายวันมานี้ แต่ว่าที่จริงนะคะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่ผักชีปรากฏอยู่ในบทเพลง J-pop เพราะก่อนหน้านี้ไอดอลสาวน้อยอย่างวงชิริสึเอบิสึชูงาคุค่ะก็เคยมีเพลงแดนซ์ที่ชื่อว่าผักชีออกเป็นซิงเกิล B-side ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ค่ะ
青パクチー
ลองซ้ำกันบ่อยๆนี่คนก็ต้องรู้แหละค่ะว่าชื่อผักชีนะคะพูดถึงกระแสคนญี่ปุ่นที่คลั่งไคล้ผักชีค่ะจริงๆเนี่ยไม่ได้ปรากฏแน่ชัดนะว่ามาจากไหนแต่ว่าบทความจากสำนักข่าวรอยเตอร์ค่ะระบุว่าผักชีเนี่ยน่าจะนำเข้าไปในญี่ปุ่นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสาม หรือว่าราว เจ็ดร้อย ปีก่อนซึ่งกลิ่นเฉพาะของผักชีค่ะก็ทำให้มีทั้งคนชอบแล้วก็คนเกลียดนะแต่ที่มาได้รับความนิยมเอาจริงๆก็น่าจะเป็นช่วงยุค เก้าสิบ ค่ะที่อาหารจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โด่งดังในญี่ปุ่น เว็บไซต์ ที พี เอ Press นะคะซึ่งเป็นองค์กรเกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นในเมืองไทยวิเคราะห์เอาไว้นะคะว่าอาจจะเกิดจากการที่อาหารไทยชื่อดังเนี่ยมักจะมีผักชีเป็นส่วนประกอบไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่ต้มยำกุ้งแกงจืดทำให้คนญี่ปุ่นค่ะคุ้นเคยกับผักชนิดนี้ ขณะที่คนญี่ปุ่นไม่น้อยเลยนะคะมองว่าเป็นเรื่องท้าทายนะที่อยากจะเอาชนะกลิ่นของผักชีให้ได้ก็เลยมีการนำไปทำเป็นอาหารต่างๆมากมายค่ะส่วนร้านอาหารบางแห่งอย่างเช่น Patsy House Tokyo ก็โด่งดังเรื่องเมนูผักชีนะคุณผู้ชมมีทั้งเทมปุระผักชีข้าวผัดผักชียำผักชีแล้วก็มีโซบะนะคะที่บดผักชีผสมลงไปในเส้นด้วยค่ะ